หลายคนงงฮะ
นะฮะ
คือเรื่องของสวตอนที่มีประเด็นผมก็บอกว่าต้องไปคุยกันให้จบ
ครับ
ไม่งั้นนะกคภ.เครียดฮะแต่ถ้าคุยกันจบเดี๋ยวมันอาจจะมีคนกระซิบกระซาบมามันอาจจะไม่เครียด
อืม ครับ
ไปไปมามาเหมือนจะมีคุยกันตั้งหลายรอบแต่ก็ยังไม่จบอยู่ดีพี่ก๊อฟ
ใช่ครับพอมันไม่จบเนี่ยมันก็เลยตอนนี้คาดเดาตอนจบไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับนะมันเหมือนกับแต่ละฝ่ายเนี่ยเหมือนกับว่าถือมีดกันไว้คนละเล่มนะฮะแต่ตอนนี้พอมีเรื่องสวเนี่ยเหมือนฝ่ายสีแดงเนี่ยเขามี2เล่มนะฮะพร้อมที่จะจ้วง
ฮะ ครับ
<laughs> อีกฝ่ายหนึ่งได้มากกว่านะฮะอันนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นมันเหมือนเกมดุลมันอาจจะเปลี่ยนไป
ฮะ ฮะ
นะฮะกรณีสวครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนไปฝั่งไหนจะได้เปรียบค่อยๆไปท่านผู้ชมครับ
ครับ อืม
อันนี้ย้อนกลับเลยเนี่ยนะครับตั้งแต่ว่าจะให้
ครับ
DSI รับเรื่องฟ้องสวไหมประชุมกคภ.กันก่อน
ครับ อืม
คนใหม่มาเสียงใหม่พออ่ะเลื่อนไปก็แล้วกันแต่ตอนนั้นเห็นบอกล็อบบี้เยอะเห็นบอกอะไรโทรศัพท์บางคนไม่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ ครับแล้วก็เลยนำมาสู่คำว่าสวตั๋วช้างนะฮะคือมีผู้มีบารมีช่วยล็อบบี้ให้นะฮะจนกระทั่งวันที่ 25 เนี่ยคนขาดเยอะเสียงไม่พอเพราะตอนนั้นต้องใช้2
ครับ
ใน 3
ของกคภ.ที่ประชุมนะครับพอตอนหลังก็บอกอ่ะมีการเจอกันแล้วก็บอกไม่ใช่ข่าวลือด้วยเพราะหนึ่งในนั้นใน4คนออกมาพูดเอง
นะครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
คุณอนุทินนะครับพอคุยเสร็จอ้าวรับจริงแฮะตอนนี้แต่พอรับปุ๊บมันตลกตรงที่ปกติเขาต้องมีการกระทำก่อนแล้วค่อยไปฟอกเงิน
ครับ ครับ
อันนี้บอกรับฟอกเงินก่อนแล้วค่อยไปดูเราเชื่อแหละว่ามีการกระทำแต่รับฟอกเงินไว้ก่อนละกัน
ครับ คือฟอกเงินเนี่ยรับไว้แล้ว
ฮะ
แต่ความผิดมูลฐานคืออ้างยี่เนี่ย
ครับ
ยังต้องไปตรวจสอบก่อนคือมันเหมือนกับรับปลายทางแล้วย้อนไปตรวจสอบต้นทางมันก็เลยดูแปลกๆนะฮะ
ครับ แต่ของ DSI รับปลายทางแต่เขาบอกต้นทางถ้าจะบอกผิดไม่ผิดต้องไปถามกกต.
อ่า
มันยิ่งมหัศจรรย์เข้าไปใหญ่
ใช่ครับ
แล้วพอ18กกต.ก็ตั้งกรรมการขึ้นมานะครับโพยฮั้วสว
ครับ ก็คือเมื่อวาน
อันนี้เรียบเรียงให้ก่อน
ครับ
ประเด็น
ก็คือเมื่อวานเนี้ยเขาบอกว่าถือว่าความปรากฏละ
ครับ
ความปรากฏต่อกกต.แล้วก็คือจากรายงานของ DSI ที่ส่งให้กกต.ไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วเมื่อวานเขาก็มาประชุมกันแล้วก็ตั้งคณะนี่นะฮะ
ครับ นี่ฮะ
คณะกรรมการขึ้นมาเขาเรียกคณะกรรมการ สืบสวนและไต่สวนมี 7คนนะครับนี่ฮะแต่คือก่อนจะตั้งกรรมการชุดนี้ตามรายชื่อนั้นนะครับ
ครับ นี่นะฮะ
คือมันต้องไปอ้างกฎหมายก่อนแล้วก็ตั้งคนเหล่านี้เป็นเจ้าพนักงานของกกต.ซะก่อน
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเขาจริงๆเขาสังกัดหน่วยอื่นเช่น DSI เป็นต้นนะครับก็ไปตั้งเป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามนี้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับมาตรา
ครับ
42พอเสร็จแล้วถึงไปตั้งเป็นกรรมการ
อีกทีหนึ่ง
ครับอีก7คน
อีก7คน
เป็นกรรมการผสมนะฮะของกกต.กับ
ฮะ
DSI รวมกันครับ
ครับแล้วก็ไปมีอนุกรรมการอีก
อีก7คน นะฮะเพื่อสนับสนุน7คนแรกนะครับ
ก็คือเพื่อง่าย มีนะตั้งตามนี้มา 7คนนี้มีคนช่วยอีก7แต่เป็นคนละชุดกันนะครับแล้วก็มีครับร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กนะครับรองเลขากกต.เป็นประธานครับแล้วก็พันตำรวจโทอนุรักษ์นะครับรองที่ดีเอสไอเป็นกรรมการ
ครับ อืม ครับ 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 ครับแล้วก็เนี่ยกรรมการเนี่ยทั้งหมดมี7ท่านนะครับก็คือเป็นผสมระหว่างคนของกกต.และคนของ
ท่านครับ
DSI ครับ
ครับขยับไปอีกท่านผู้ชมครับคือทีนี้เนี่ยแล้วจะยังไงต่อฮะเพราะเขาบอกว่า
ครับ
คือตอนนี้มันเหมือนมันนับย้อนอะแต่ย้อนเนี่ยคุณต้องมีมูลแล้วก็ต้องสืบมาให้ได้
ครับ
มันจะไปเริ่มยังไงพี่ก๊อฟ
นี่นะฮะเขาบอกว่าการตั้งเนี่ยมันแปลว่าเกิดการกระทำความผิดฐานฮั้วเลือกตั้งสวแล้วหรือยัง
ฮะ
หรือแค่ความปรากฏสงสัยเฉยๆก็เลยตั้งให้ไปสืบสวนและไต่สวนนะฮะ
ครับ โอ้
อันนี้ก็เป็นเงื่อนแง่กฎหมายอย่างหนึ่งนะต้องตอบให้ได้นะครับสถานะยังเป็นเพียงการตั้งข้อกล่าวหาหรือว่ามีมูลแล้วกันแน่
ครับ คือมันต่างกัน
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าเอาล่ะตั้งข้อกล่าวหาคือคุณต้องเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็ไปหาข้อมูลเพิ่มแต่ถ้ามีมูลแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเพราะท่านมีความผิดแน่ๆแล้วล่ะ
ครับ ใช่ คืออย่างนี้ฮะถ้าขยายเพิ่มจากคุณอ๋องนิดนึงก็คือว่าถ้าเผื่อมีมูลแล้วเนี่ยก็คือรอชี้
ครับ โอ้โห
รอชี้มูลก็คือรอส่งศาลน่ะ
ครับ
ส่งศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งซึ่งจะมีอำนาจนะฮะในการเพิกถอนถอดถอนสวรายนั้น
ฮะ ครับ
นะครับหรือแค่ตั้งข้อกล่าวหาต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามีมูลหรือไม่อาจจะยกคำร้องก็ได้นะ
ครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการอันที่แล้วแล้วบอกได้ไหมว่าที่ตั้งขึ้นมานี้เพราะอย่างไร
นี่ไงยังตอบไม่ได้
0 หรือ 1
มันอยู่ที่ว่า ข้อมูลนั้นใครส่งถ้า DSI ส่งจะบอกว่ามีมูลแล้ว
ครับ แล้วแต่ถ้ากกต.สรุปยังไม่ได้บอกเลยว่าการเลือกตั้งมีทุจริตนะฮะข้อมูลจาก
ครับ ใช่
DSI นะครับบอกว่าข้อกล่าวหานี่มีมูลเป็นทุจริตในการเลือกตั้งรู้เห็นการกระทำ
ครับ
เป็นหน้าที่อำนาจกกต.ในการดำเนินการสืบสวนไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกานะครับ
ครับ
แล้วอันเนี้ยก็เลยงงฮะว่าคือตอนแรกหลายคนถามว่าอันนึงหัวกับท้ายแล้วพอมารวมกันแล้วยังไงฮะท้ายกลับไปหัวได้ไหม
นั่นนะฮะเนี่ยฮะมันก็เลยเกิดคำถามว่าข้อมูลเนี้ยที่ DSI บอกเนี่ยเป็นมติกกต.ด้วยหรือเปล่านะฮะที่บอกว่ามีมูลในการทุจริตแล้วคือถ้าฟังจากข้อมูลนี้เนี่ยคือเตรียมส่งศาลแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันก็เลยเกิดคำถามเราตั้งกรรมการขึ้นมาสืบสวนและไต่สวนทำไมอ่ะ ทำไมไม่ส่งเลย
เพราะถ้าเกิดปกติผมเข้าใจว่าถ้ามันมีการทุจริต
ครับ
กกต.พอทำหน้าที่เสร็จปุ๊บรวบรวมมีข้อมูลส่งศาลให้ชี้ขาดแต่อันนี้คือ DSI เป็นคนบอกว่าแล้วก็มาตั้งกรรมการร่วม
ครับ
มันก็เลยงงๆว่าสุดท้ายน้ำหนักข้อมูลอยู่ที่ใครครับ
ใช่ครับ นี่นะฮะ ทีนี้มันก็เราก็เลยไปคุยกับสวสีน้ำเงินเขาก็จะเห็นแบบที่เราแย้งเนี่ยนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ได้เป็นแย้งเองนะแต่ว่าเรากำลังตั้งข้อสังเกตว่าตกลงข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะทางนี้บอกว่าเรื่องนี้เป็นการเมืองชัดเจนเลย
โอ้โห
นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการต่อรองสังคมทราบดี
ฟันธงเลยเหรอ ครับ
อย่างที่เราเล่าเมื่อกี้ว่ามีการไปพบกันอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนี้แล้วยังไงต่อ
ครับ
นะครับ
นี่เขาบอกว่าโพยก็อนุญาตเองหาเสียงก็บอกให้หาเองเพราะมันมีเวลาชั่วโมงเดียว
บอกว่า ครับ
คุยกับพี่ชิปอย่างเงี้ยคุณชิปจิตนิยมก็บอกว่าโหมันเร็วมากอ่านประวัติยังไม่ทันจะไปรู้จักได้ยังไงฮะในอีกอาชีพหนึ่งเขาบอกเอาก็คุณก็ให้เอาโพยให้เอาอะไรเข้าเองอะแล้วตอนแรกยังบอกเลยสีส้มมาแน่เขาก็ไปคุยกันทำไมเขาไม่ผิด
ครับ ครับ คือสวสีน้ำเงินเนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้ครับว่า เขาบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่กกต.อนุญาต
ครับ
แต่มันไม่ใช่กติกาเดิมนะมันมีคนไปร้องอย่างเช่นว่าไม่ให้เอาโพยเข้าผมจับไม่ได้
ฮะมันหลายคนไงพี่ก๊อฟ
โดยเฉพาะรอบระดับประเทศในเลือก10คนนะ
ฮะ
1คนเลือก10คน
แล้วผมจะจำเลข10ชุดเข้าไปได้เหรอ
ใช่ไหม มันจำไม่ได้เขาก็เลยทำเลขเข้าไป
ครับก็เลยทำโพยเข้าไป
เขาบอกอันนี้แหละคือโพยอันนี้แหละคือโพย
ฮะ
แล้วมันผิดตรงไหนก็อนุญาตให้ทำ
ครับ
สองคือหาเสียงแลกคะแนนเขาบอกกกต.ประกาศให้ทำได้1ชั่วโมงก่อนเข้าคูหา
ฮะ
แล้วเขาผิดตรงไหน
ก็ต้องไปคุณประกรณ์เลือกผมได้ไหมครับเดี๋ยวผมเลือกมันก็เหมือนเป็นการแลกคะแนนกันเรื่องนี้ฮั้วกันหรือยัง
ครับ เรียกอย่างนี้เรียกฮั้วหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าแล้วสีอื่นนะที่เคยประกาศ
ครับ
แล้วทำไมไม่ผิดทำไมผิดเฉพาะสีเขา
ฮะ
สีน้ำเงิน
หรือเพราะสีอื่นไม่ได้เข้ามาหรือเปล่าอาจจะมีแต่ก็เลยยังไม่เป็นประเด็นหรือมันไม่มีเรื่องเงินเพราะมันมีฟอกเงินเข้ามาหรือมันไม่มีเรื่องเงินหรือเปล่า
นี่แหละฮะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็มีการตั้งคำถามย้อนกลับว่าตกลงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูนี่นะฮะ
ครับ นะฮะ นี่
อันนี้เขาก็พยายามยกมาว่าอ้าวสวประชาชนที่เคยหาเสียง
ครับ
แบบคล้ายๆกับรณรงค์เอาไว้อะมันก็มีเหมือนกันอย่างนี้เรียกว่านำไปสู่การฮั้วหรือเปล่า
ฮะ หัวหรือเปล่าเพราะว่านี่เลยไม่อยากเป็นสวแต่จะไปลงสมัครคือพูดง่ายสนับสนุนในฝั่งเดียวกันพร้อมจ่าย 2,500 บาทให้เสียเวลาไปเลือกคนที่มีคุณภาพแต่ท่านนี้มีเงินแต่ไม่รู้อาจจะไม่มีก็ได้แต่ตอนที่พูดเนี่ยมันมีประเด็นตัวเลข
ครับเพราะว่ามันมีค่าสมัคร 2,500 ครับ
ครับ และแบบเนี้ยอาจจะเป็นสวสีนั้นก็ถามมาอะไรอย่างนี้นับไหมเนี่ยนะฮะแล้วโจทย์ก็คือเสียสละต้องมากกว่าเสียงจัดตั้งนี่คือที่ทางสีส้มก็หาเสียงเอาไว้เขาก็เลยถามว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เหมือนกันไหม
ใช่นะมันก็เลยกลายเป็น ข้อย้อนแย้งขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการไปพูดถึงพอมันมีการเรื่องการตรวจสอบเนี่ยก็มีการพูดถึงสวเกต
ครับ ครับ
นะครับสวนางฟ้าที่ว่านี้ว่าอ้าวแล้วคนนี้ถึงไหนแล้ว
ฮะ นี่จะหลายเดือนแล้วนะ
ใช่ฮะ
ยังไม่แจ้งกลับเลยฮะแล้วเขาก็บอกไม่กังวลใจอะไรด้วยส่วนการทำสอง DSI เนี่ยก็ไม่กระทบการทำงานเขาขยับไปเนี่ยบอกนี่สวเกตเองเป็นหนึ่งในสวไปร่วมยื่นหนังสือด้วยที่ปปช.ให้สอบท่านทวีกับ DSI
นั่นแหละครับ
แต่เขาบอกเขาไม่ใช่สีน้ำเงินนะ
มีการโต้กลับทีนี้ วันนี้เนี่ยมันก็มีบทสรุปเบื้องต้นอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตเนี่ยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเดินหน้าแล้วหรือยังมันนับหนึ่งหรือยังนับศูนย์อยู่หรือซอยเท้าอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ท่านอิทธิพรเป็นคนมาบอกครับวันนี้ให้สัมภาษณ์เลย
นี่10 สำนวนนะฮะไปถึงศาลฎีกาแล้ว
ครับ
ทำงานกับ DSI ก็ได้ไม่ซ้ำซ้อนกันด้วย
ครับ
คดีหมอเกตเมื่อกี้ที่บอกอะเมษายนพิจารณาฮะก็ยังไม่มีการพักงานก็แปลว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
ถึงจะทราบ
แต่ว่ามันมี keyword ของท่านประธานกกต.อยู่ 2-3 คำคือเขาบอกว่าเรื่องเนี่ยไปถึงศาลฎีกาแล้วเนี่ยมันเป็น9+1คือส่งไปก่อนละ9แล้วก็ตามไปอีก1เป็น10สำนวนแปลว่าเขาทำงานแล้วฉะนั้นกรณีที่ทำงานแล้วเนี่ยก็คือว่าผิดพรบ
ครับ ครับ
การเลือกสว
ครับ
ฉะนั้นเป็นอำนาจของกกต.
กกต.
ส่วนคดีทุจริตหรือคดีอะไรฟอกเงินอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเขาต้องบอกว่าผิดซะก่อนถึงจะโยนให้กกต.ไปทำ
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นคำถามว่าแล้ว140คนที่ไปกล่าวหาเขาเนี่ย
ครับ
ได้บอกหรือยังว่าผิด
กกต.บอกหรือยังแล้ว DSI จะทำต่อได้ไหมถ้าต้นทางกกต.ยังไม่บอกว่าผิดนะครับ